สบายดีพี่น้อง โอ้ย เห็นหน่วยใหญ่เพราะว่าจับใส่ถุงหัวเบิ่งก็น่าตอดเบิ่งมันบ่
ไอ้ชู้เอ้ย เอากล้วยบางเดียวกะ ตอดบ่
เดี๋ยวสิเอาหลายเนาะยายเนาะ
เดี๋ยวสิเอาหลายเอากล้วยหมากเดียวพี่น้องเอ้ย
ห่อข้าวต้มพี่น้อง
บ่ได้บอกเพิ่น
อย่างเพ่งก็ได้กล้วย ก็เลยเอาออกมาก่อนเนาะ
เออยอมไกลๆ ต้องเสือหรือว่าต้องเสือได้มาตอด
ส่งเสือ ส่งเสือกะขาดเฮ้ย
ต้องเสือขาด เสือขาดมันก็บ่เห็นดอก
มันก็ตาดีดีเนาะ
โอ้ย แนวกินซับ เออ คือบ้านนี่ก็ อาจจะติดต่อซับ
เอ้
ว่ามันเละบ่
บ่ แต่ว่าลูกอีอินหาย มันลูกข้างนั้นมันลูกอีอินหายนี่
9 โมง 10 โมง สู้กินข้าวนะ เอาเมียนได้รักนั่นเฮ้ย ขนาดห้องข่อยยังได้ 11 นาทีวัน <coughs> เล่นห้องน้อง แต่น้องเพิ่นนี่ห่วงเลยนี่ สิให้เล่นบ่
กินบักกล้วยหั่นนะ เบิ่ง
เออ มันกินเนาะ ห้ามละกะถิ่มนะ
บักหล่าอย่างเงี้ย ของน้องนะลูก
อย่าไปงัดติลูก รถมันแฮงสิออกแต่กันละฮะ บักก่อน
มันแฮงกะสเว
อย่างงัดห้องนอกมันในขี้มูกนะ พ่ออ้อม ส่งมาเช็ดขี้มูกมันแน่ ผงเกิบแม่กับป้าเมียนอยู่เทิงงานโต๊ะพุ้น
ความขี้ถี่ เฮ้ย
ขี้ถี่ก็เพิ่นนี่
แต่ว่าของตรงมันหาย
เอามันละห่วง ไปเอามันก็บ่ให้เอา
โอ้ เปิดนะ
แม่
<laughs> พี่เนยหักรถน้องแตกแล้ว <laughs> แม่แม่อีกแล้ว
แม่แม่เอาจ้ะ
อุ้ย เป็นโทษแล้ว เป็นโทษแล้ว อ่ะ ผู้เจ้ามันก็เลียวเบิ่งนั่นน่ะนะ
หักรถได้ไหมจ้ะ แม่แม่จ้ะ
เอาแพร่บ่ คือบ่สิ คือมุกนะ
ผมไปมั่งรถน้องเห็นยังเดี๋ยวนี้ เอาเลย คือก็มันบ่ได้เป็นหมก เป็นหมกหายใจก็บ่ได้
ช่องเถาห่อข้าวต้ม
เอาไว้ให้น้องไว้
ไก่ดอกบัวลายเนาะ เดี๋ยวก็แล้วเลย
จะเฮ็ดอีกของน้อง
เอาใส่ให้พ่อ เอาใส่ให้นะ
ใช่นะได้
จักแหละ ป้าว่าอย่างงัดห้องน้องเด้อ มันก็เลียวเบิ่งล่ะ ข้าวหนึ่งแกกแม่ๆ พอ
แม่
เตรียม แม่ลองเตรียมห่อข้าวต้มข้าวตอก มื้ออื่นสังฆทานเนาะ สังฆทานตอนเพลเนาะ
เราไปเล่นดินทรายปะ
เกิบข่อยมาเด้อ เกิบข่อยเด้อ
เราไปเล่นเกิบแม่ปะ
มาเด้อ เกิบข่อยเด้อ
เออ เกิบเหมยบ้างข่อย
ขอบใจเด้อ
แม่
เออ
รถน้อง รถน้อง
เอานั้นบัดนี้ เอานั้น เอายังลูก
ไป ออกไปเล่นนอกพุ้นละไป
หาเทน หวย เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด ไผสิไปหาเทนน่ะ ห้องป้าน่ะมีแต่เทน ป้าน่ะบ่เอา มีเพิ่งเขินดังบ่ ต้มข้าวต้มนะยาย
หืม
เพิ่นโคนบ่
เออหาพื้นคนดังกับเพียง
โหดเลยว่าเฮ้ย
นางว่างได้แน่กันแน่เนาะบ่งโทษเด้อโอ้ย
โอ้ยไปตำหอลาว
ยากวะ
เจือไปแกะ
ผัดไปต้มเธอเดียวโลด
ทำอย่างนี้
เออเลี้ยงเอามาจากอันนั้น
นี่นี่บ่
เออมันก็มี
มันจังลายบ่
เออ
มันจังได้ลายหัวได้ได
เอาสั้นตัวนี้
โอ้ยกล่องก็ได้บ่โฟกัส
ต้มน้ำอ่ะ
เพิ่นต้มเลยมัดเบิดซะก่อน
มันเบิดซะก่อน
เอออันถ้าต้มเที่ยวโลด
อืม
มันบ่ได้ลายปานใดดอกค่ะ
อืม
มันก็สิบ่พอดีหมอนี่แหละ แล้วก็ต้มทางใต้อีก
ก็ต้มแล้วเนาะก็ต้ม
จังได ไปต้มแดดได้เด้อเขาด่าหัวเด้อผู้เขาจุ ต้มห่มนี่บ่มีห่มบ่ทางนั้น กกบอกกกเปื่อยมันห่มอยู่บ่
พอบังลมมานะ
เออ
เออนะทางใต้นะ
ไปกบเปื่อยพี่ต้อย นี่กบเปื่อยพี่
อ้าวทำบังลมเลยเด้อดังไฟต้มเลยเด้อ
นี่วางนุ่มกบเปื่อยน่ะเด้บอกไปแฟนนี่
อืม
นี่แค่พวกนู่นมันเขาต้มใหม่อะเด้นี่
โอ้ย
โอ้เราสิไปดังตากแดดพู้นเด้
บ่กวนน่ะ
โอ้อยากขึ้นรถสิเมื่ออะไรทาง
ใส่มันนี่เด้อ
<coughs> อืม
เพิ่นก็เอ๊ะไอ
ตักแล้วก็ยัง
เบอร์ห่อคือเก่าลูกมันได้กับแนวลูก
เอาพริกเอาห่อไปนะ
ห่อในห่อคือเก่าโดย บิดส่งให้แน่เฮ้ยส่งบ่ได้ส่ง
ยังคิดดัง
บิดให้ยังคนเข้ามา
เขาโอ้
จะขี่แทงขยะเอาบ่
นะก็ไอ้ชวนโอ้ยไปบอกคนว่าเอาบอกกล้วยบางหนึ่งไก่บ้าตอดว่ะ
ได้จิกูจักเอาไว้ตรงบ่
น่ะๆใกล้นะใกล้นะ
โอ้ย
โอ้ย
ไปมันกิน อยากกินลูกไป
เว้ยไอ้ที่เขาไม่ได้บอกว่ะ เอาบอกกล้วย
ฮะมันหยอกแล้วบ่สิ
เออ
<coughs> มันก็เป็นหวัดเนาะหำ
เป็นคือกันน่ะ
อ้ายนะทิดปลายแต่อ้าย
ห้ามก่อนบุญ ในเฮือนพระเจ้า
จ้า อุ้ยแต่บอกกล้วย
นักซ่าเอาสอบเขาลงมาเนี่ยตัวน้อยนะ สอบเขานั่นตัวมันน้อยนะมึงเอาได้บ่
เขายังใหญ่คือดำที่เขาเจ้า เขายัง
อ้าวก็เขาเจ้ามาเสียหั่นเด้
เขาล่วง
เขาเจ้ามาเสียประกันภัยหั่นเด้แล้วก็
เขารวม
คนละโลนดี
เขา
จ้า
ก็รอเขา
เขามันขาวอยู่ได้
ก็รอเขาเจ้าของนะ บ่มีบ่
ห่อได้ นี่
อ้าวมันจังขาว
เอาเขาจะคล้องกับบ่
แล้วว่าจะเอาตัวนี้กินทาน
กะหนึ่งซุมนี่กัน
โอ้แม่นแม่คนบ้านเอาตัวนี้แหละ
ฮะ
บ่แล้วพี่นางกะหนึ่งหันเด้เขาจับมืออื่นหันเด้
ขาวก็ไว้หนึ่งให้มันงามมันขาว ก็คือนั่นน่ะ
อันนี้มันดำอยู่แล้วมันเขามันไม่ต้อง
ยัง เขาให้มันขาวสูงเนี่ยมันขาวจริงๆเขาบอกไม่หนึ่งให้คนกินจะว่าดีมันขาว
อย่ามัน
เนาะ
เออตัวเขามากินทานน่ะกะหนึ่งคือกันนั่นแหละ
เออเอาไปได้บ่
แต่จักสอบ
ในข่าวสอบปลายบ่
คือได้น้อยแท้ ถ้าเราเฮือนละโลละโล
อ้าวจากแล้วเลย
เขามาเสียกันไฟเขาบ่ได้ให้เขาบ่จังหวัดมันจังบ่ได้ลาย
ในสอบปลายเลย
เขาเสียแต่เงินบ่เขาเสียแต่เงินบ่
เขาก็บ่ได้เบิ่ง
ปกติมันได้สำได้สาพี่นาง
สอบปลายปกติเด้เห็นบ่เข้ามาเพื่อนพอกมือมันยังได้สามสอบ
จากแล้วเฮ้ยมันบ่ได้
จักอะไรเบิ่งหมดบ้านนะ
บ่ล้างเถื่อเขาเจ้าก็เสียแต่เงินบ่จักลางคนก็ จังได้หน่อย
เออ
ห้องแบบว่าบ่มีซบเด้เนาะห้องมีแต่มาเสียซื่อๆจังซี่บ่
เขาไปอยากเสียเขาเขาเสียเอา
เนาะของบ้านเดียวก็เขาหายแล้วเนาะเขาบ่รู้เนาะเฮาก็บ่ได้เบิ่งแล้วเนาะบ่ได้บ่ได้บ่จักเนาะเฮาก็
เขาก็สิจดไว้แน่นั่นแหละคนนั้นได้คนนี้บ่ได้
ยาดอกหน่อยก็น้อย
เนาะหมอน้อยๆนะก็
เด้อหน่อยกันน้อยเฮาก็มีเขากินดอกของเรา ตัวนี้
เอาเงินเสียเขาเอาเขาไป เขาไหลแล้วกัน
แล้วจังหวัดแต่เงกเงกมามื้อนั้นว่าอีตี้อัต เขาบอกเขาเสียประกันภัยคือมีว่าปันเป็นประกัน คือ
ให้เป็นเสือเตี้ยบ่ ให้เป็นเสือแต่บ่
สองเด็กสามเด็กแล้ว
เออมันก็ย่างไปในงานน่ะแหละมาถามหาพ่อบ้าน พ่อบ้านนี่เฮ้ยจักเอาบ่เห็นบ่เห็นเขาเจ้าไปเบียกไว้ว่ะ มาแจ้งเอื้อยตายมาว่ะ
มันตายแท้
สิตายแล้วมันโชว์ บ่ได้เสียประกันภัยเขาเสียหาย
บ่ไปเชื่อมเขาอยู่ในบ้าน
เขาว่า ตะกี้ว่าเขาจะเว้าน่ะ จักแล้วบัดนี้เขาจะหายเบิดบ่จักแล้วบ่ฮู้ ตอนนั้นบ่ทันได้เขาเพิ่นแต่น่ะ
อืม
บ่ได้ก็มันบ่นำดอกเพิ่นว่าฮะบ่ได้เขาก็จะเอาให้ได้เขาว่า
มันก็เสียเบิดให้แล้วเนาะของมัน
เบิด
ประกันภัย อืม น้อยๆบักไก่มาน้อย
เนาะ
มาฮอดครึ่งทางได้ผัดเอากล้วยมาพิษลบเมื่อเอาอีก
เพิ่นน่ะ
อย่างเช่นว่าธงลายธงลายผัดไปเอาจับเอาวีหนึ่งมา มึงคือกินเก่งแท้บักไอ้น้อยอีบ่เบิดหน่วยหนึ่งแหละ
สองแหละหน่วยที่สามนั่น
เออ
ป้า
เพิ่นสิเกิดขึ้น
หน่วยที่สาม
เป็นรัดเป็นไอน่ะ
บ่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 
แล้วแต่เธอ
รถน้องอันนี้เอาไว้
เอาไปไว้บ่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 โอ้ยอย่าจะมามัน
คนเริ่มลังมาแล้วเนาะ
ใช่เลยไปใช่เลยอย่าไปเฮ็ดรถน้องนะ
ตีกันโลดซุไปดีไปอยู่โลด
พอดีใหม่ๆเอารถมา
ตะกี้คนแต่ใหญ่แล้วคนน้อยใหญ่
แล้วมันเลยแล้วมันคนน้อย
จิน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 
อย่าเฮ็ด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 รถน้องรถน้องมันสิมุน มาเบิ่งมาพอเอาไว้มา
สวัสดีพี่น้อง
นี่รถน้องนี่ได้บ่แม่นรถไก่ได้
พี่รถน้องพี่รถพี่
รถน้องนั่นรถน้องน้องสิให้
ปลามันเล่นรถปลามันเล่น มันไปตักขี้ดินพอ
เมื่อเพิ่นไปปวดหัว ไอ้ยาปวดหัวอีกโอ้คือมาอยู่เด็กเลยนะ
แต่เจ้าหนาวเฮ้ย
ตายตายก็บ่หนาว กูบ่ได้หนาวน้ำไผแล้วเขามาแม่
มันมาหลังดังเนาะ
ว้าย พออัน ซื้อยา
ห่อรถห่อรถ
ปวดหัวว่าซั่น
ป้ากล้วยนี่ ปาดอายุ
ห่อกระปานและแม่ประเทศมันมาให้ห่อกระตบ
แก่มาอีหนูแก่มา
แก่ไปแก่ไป
ห่วยแก่ไปกระลูกนะแม่
พี่นาวนั่นไอ้ลูกหล่ะเป็นหนุ่มเป็นเยี่ยนเห็นบอก
โอ้โหลูกลูกเนี่ย
บักคอดบักตากินยาแล้วก็
แก่จังแก่คอยมัดซะก่อน
เอ้า
มันยังบ่ได้มัดเลยเด้
หลาคุณยังบ่มาเอ้ย
ปะท้อแล้วเวทง่ายบ่มัดแล้วก็ยังเพียดเอาโลด
มวยมันนั่งขัดอยู่ได้เห็นแต่ตื่นก็ได้
เอากูลูกจะเศร้าคุณขี่ก็อยากออกเหี่ยวก็อยากออก
โอ๊ย
ว่า
จะเห็นยังนะ
ขนาดนี้
ตีนอกเนี่ย เฮ้ย
กูอยาก
ยังบัดเมื่อมันก็บ่เอาดอกห้องบ่แม่นห้องมัน
มันยากกันนี่
ไก่มันก็บ่ถือมาห้องมึงน่ะบ่ ห้องเขาได้บ่แม่นห้องอ้ายได้ นั่น ห้องบักน้อยๆนั่น
มาอยู่เขาน่ะ มาว่าอยู่
แม่เฮาก็อยากไปน้ำเจ้า ไปนี่
โอ้ยนั่งไปแล้วนะมาที่ดังนี่มาหาอยากนอนสอกกันฉาดนั่น
นี่เด้นี่ป้านี่นี่สาด
นั่นขาดนั่นนั่น
ทัวโลด อารมณ์หวยผู้ไปไล่หวยผู้ หวยอารมณ์ไปไล่โลด
งัวเบิดไปที่เขามาไปปวดหัวปวดหัวแล้วพอ
ก็นอนกับเจ้ากล้วยมาพี่
เอาไปเปลี่ยนแล้ว
เอามาใส่สมัครตื่นแท้
แม่บักเท่นซื้อ ตัวนั้นน่ะ บอกขามดอก เออ เอาข้าวต้มก็สิได้ พอดีหมอนี่แหละ บ่หน่อยบ่หลาย
พอดีงามเนาะเป็นหมอนพอดี ข้าวต้มข้าวต้มตัดพอดีกับข้าวช่องหมา
งานไม่ใหญ่งานเล็ก
ไปหมอเลียเห็นหมอน่ะพอพระอะโลดหมอมีหมู่ เอาลงแต่โดดเลียเห็นนะ
นั่นว่าหัวอ้ายมันนี่กูฮิตมัน
โว้ยประมาณอย่างไรมารอบหนึ่งแล้ว ก็ยังว่า ลงกล้วยแล้วก็ลบไปส่งมันเลย กล้วยสิโทษมึง มาได้ครึ่งทางแล้ว
เอามานำแหละ
เออ
แล้วเอามาส่งจังได้อันมาใหม่นะ
บ่แล้วแม่เทนโทรว่าลงกล้วย แล้วก็ลบเมื่อแล้วก็ปลามันน่ะพอมัน ไอ้เจ้ามันก็มานำกันเลย ที่ไปนำมันหลาบ่เออมันก็ยังวะเฮ้ยไม่ทิม
ว่าไปแล้วพอยัง
คนนั้นมัน
มียากินข้าวกินยาลูกหลาน
ห่อมึงดูไผ่น้อยนี่
กินละคำหนึ่งกินข้าวหนึ่งข้าวกิน
นี่กินน้ำเขากินเขามาก่อนนะ
กินสองคำเป็นสองคำแล้วมันเกี่ยวหมาเมื่อกันเลยพวกนี้มันเกี่ยวหมา
โอ้ มันงาน